คุณผู้ชมครับขยับไปต่อพาคุณผู้ชมไปที่ไต้หวันครับไปดูการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับในช่วง2ทศวรรษที่ผ่านมาครับไต้หวันนั้นได้พัฒนาเข้าสู่สังคมแห่งความเสมอภาคครับกฎหมายเกี่ยวกับสิทธิสตรีรวมไปถึงกฎหมายครอบครัวได้รับการแก้ไขหลายครั้งนะครับโดยให้ความสำคัญขจัดการเลือกปฏิบัติทางเพศภายใต้การนำของประธานาธิบดีหญิงไช่ อิงเหวินติดตามรายละเอียดพร้อมกันจากรายงานพิเศษชิ้นนี้ครับ
สายฝนที่โปรยปรายไม่อาจหยุดยั้งความมุ่งมั่นของผู้หญิงเหล่านี้ในการแสดงออก ข้อความบนป้ายมีหลายประเด็น ตั้งแต่สิทธิบนร่างกาย ไปจนถึงระบบชายเป็นใหญ่ที่ยังคงมีอิทธิพลในทางการเมือง หลายประเทศในทวีปเอเชีย ค่านิยม ตลอดจนธรรมเนียมในสังคมกำหนดกรอบไว้สำหรับผู้หญิง แต่ไม่ใช่ในดินแดนไต้หวัน ที่นี่ทุกคนมีสิทธิ์เฉกเช่นประเทศพัฒนาแล้ว ปี 2562 ธนาคารโลกจัดอันดับไต้หวันเป็นชาติที่ผู้หญิงมีสิทธิและเสรีภาพมากที่สุดในทวีปเอเชีย ระดับโลก ไต้หวันครองแชมป์อันดับ 8 พัฒนาการสิทธิผู้หญิงในไต้หวันเบ่งบานเคียงคู่ประชาธิปไตย โรงเรียนสตรีตั้นสุย โรงเรียนหญิงล้วนแห่งแรก ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี 2426 สมาคมสหพันธ์สตรีจางหวา สมาคมสตรีแห่งแรก เกิดขึ้นในปี 2468 สิทธิผู้หญิงได้รับการพัฒนาก้าวหน้าตามยุคสมัย ปี 2545 มีการประกาศใช้กฎหมายความเสมอภาคทางเพศในการจ้างงาน เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้หญิงถูกกีดกันหรือเลือกปฏิบัติในการทำงาน ปี 2551 ไช่ อิงเหวินซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีสภาบริหาร ได้รับเลือกเป็นหัวหน้าพรรคหญิงคนแรกของพรรคประชาธิปไตยก้าวหน้า ต่อมาในปี 2559 ได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีคนที่ 14 สร้างประวัติศาสตร์เป็นผู้นำหญิงคนแรกของไต้หวัน รัฐบาลของผู้นำไช่ อิงเหวินมีสัดส่วนผู้หญิงทำงานถึง42% นับว่าสูงสุดในเอเชีย ไต้หวันมีสภาเดียว ซึ่งหากคิดเป็นที่นั่งจะเท่ากับจำนวนผู้หญิง 43 ที่นั่งจากทั้งหมด 113 ที่นั่ง หน่วยงานที่โดดเด่นคือสำนักงานความเสมอภาคทางเพศ รายงานประจำปี 2565 ระบุว่าอัตราการเข้าสู่ตลาดแรงงานของผู้หญิงวัย 45 ถึง 64 ปี มีมากที่สุดในรอบ 10 ปี ส่วนช่องว่างระหว่างค่าตอบแทนของเพศชายและเพศหญิงแคบลง ไต้หวันภายใต้การนำของประธานาธิบดีไช่ อิงเหวินนอกจากให้ความสำคัญส่งเสริมความเท่าเทียมทางเพศยังเป็นตัวอย่างเชิงประจักษ์ถึงบทบาทว่าผู้หญิงสามารถบริหารบ้านเมืองได้ ยังจุดประกายให้เด็กเยาวชนกล้าที่จะบ่มเพาะความฝันและสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงเพื่อโลกของเราให้น่าอยู่ยิ่งขึ้น